ออบ
แล้วทำไมเครื่องบินมันเอียงอย่างงี้วะ
นี่สัตว์เป็นไงล่ะตายกลางอากาศเป็นไงล่ะ
เฮ้ยใช่ใช่
กูขับเครื่องบินชนนะเป็นไงล่ะ
เก็บทุกช็อตพี่เก็บทุกช็อต
ไม่รู้มันแตกหรือเปล่านะเมื่อกี้
อะไรพี่รถรถเหรอรถเหรอ
ไม่พี่ขับเครื่องบินชนเครื่องบินมันแต่ไม่รู้แตกหรือเปล่า
<laughs>
แล้วทำไมเครื่องบินมันเอียงเงี้ย
รถมันมา รถมันมาจอดอยู่ตรงนี้ว่ะตรงประภาคาร
ฮะประภาคารไหนวะเนี่ย
เออไม่ไม่มันขับไปละมันขับต่อละ
เอาบุ๋งยิงเอาบุ๋งไปยิงมันปันมาปันเอาบุ๋งมา อันนี้เครื่องบินใครเนี่ยบินบินอยู่เนี่ยเครื่องบินมันเหรอมันยังไม่แตกเหรอไอ้เหี้ย เครื่องบินกูแตกเครื่องบินมันไม่แตกได้ไงวะ
ก็บอกแล้ว
ผิดพลาดทางเทคนิค พี่แม่บอกว่าถ้าเราชนมันเราพังแต่มันจะไม่พังใช่ปะ
ใช่ใช่
เฮ้ยเราตั้งคาแจ็ครถยังไง
ยังไม่ยังยัง
อ๋อ
ไปตั้งไปตั้งไปตั้งก่อน
อ๋อเอเอกับดีบังคับปีกเอากูรู้แล้วคันนี้กูรู้แล้ว
ดวนจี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 
กูรู้แล้ว
ไอสัตว์มึงไม่เคยเจอตำนานยิงยิงค้าเครื่องบินใช่ไหมได้เดี๋ยวกูจะจัดการเองไอ้เหี้ยนี่เจ็ดแม่
จีดวนจี
มึงยิงกูกูจะยิงแม่
เอาบุ๋งเอาบุ๋งยิงไล่มัน
อันนี้เป็นปฏิบัติการบินครั้งแรกของผมนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของผม
แตกหมดแล้วมั้งเนี่ยรถกูเนี่ย
รถรถทิพย์เหรอรถทิพย์สุดท้าย
เฮ้ยยังไม่แตก
รถทิพย์เหรอรถทิพย์
ไม่แตกยังไม่แตก
อ้าวแล้วเครื่องบินใครนะบินยิงบุ๋งอยู่ตรงเนี้ยแถวเนี้ยพี่
ของมันไง
ไม่แล้วมันยิงบุ๋งใส่ใครไม่รู้นะ
มันมายิงใส่เราด้วยนี่ไงมันยิงใส่บ้านเราเนี่ย
ไม่นะมันเนี่ยมันยิงอยู่ตรงเมืองนะพี่
ไม่รู้มันยิงใส่ใครไม่รู้ เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมระเบิดอ่ะ
อะไรระเบิดไป
มันมีระเบิดมาระเบิดตรงรถพี่พอดีเป๊ะเลย
อ๋อ สะใจชิบหายดอกนี้
ทำไมไป
ดอกหลูมันแล้วก็มันตายด้วย
รถแตกว่ะ รถเราแตกว่ะ แล้วมันแล้วมันระเบิดมาจากไหนวะเครื่องบินมันก็บินไปนู่นแล้ว
มันมาแปะป่ะพี่
มันโดดลงมา
ไม่รู้อ่ะ
มันโดดลงมา มันโดดล่มลงมาแล้วมันเหยียบกับระเบิดผมตายเมื่อกี้
อ๋อเหรอมันเหยียบตรงรถเลย
ใช่ มันเหยียบตรงรถรถก็เลยแตก
รถแตกหมดเลย
เออ
อะอะไรวะน่ะ